สาวโบมีซึ่งอย่ามากินสาวโบ
โอ้ยอยากกินนะนั่นมื้อนี้นะอยากกินเลือดแปลงเป็ดก็เลยสั่งเคอรี่มามื้อนี้นะ
สาวโบบ่ย่านว่ะเลือดแปลกนะเป็นตาย่านนะ
โอ้ยแต่ย่านอหย่างนอกของแซ่บพ่อแม่พากินมาแต่น้อยจนใหญ่พุ่นนะเห็นบ่แดงขึ้น
อ๋อ อ๋อแต่แซ่บว่ะ
เป็นตาแซ่บละเนอโส
อ๋อ
นี่บ้านเฮาหนนาบ้านเฮาบ้านดอนแดงอยู่เวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์นี่เพิ่นมีอัน
เออ
ห้านเลือดแปลงเป็ดแล้วก็ปิ้งเป็ดขายแล้วตอนนี้นะ
เป็ด ดอยแม่นแล
เรียบร้อยอันนี้ก็สั่ง้มาสุดหนึ่งสาวห้าพันกีบตกเป็นเงินบาทเท่าใดก็ไปคิดเอากันแล้วกัน
ว อ๋อ
และอัน
ห้าสิบบาทห้าสิบบาทสาวโบเออประมาณห้าสิบบาทอ่ะประมาณสาวปลายบาทสาวสามบาท
ห้าสิบบาทวะ เอออีหยังจักบาทก็ยาแม่มัน อันนี้นะเพราะว่าอยู่ในอันนี้มันก็มีเครื่องเคียงอย่างทุกอย่างแล้วก็มีอันเครื่องในอย่างหลายๆทุกอย่างแล้ว
อ๋อแต่แซ่บเนาะสาวโบเนาะ
แม่นและอันนี้เขาก็สิแถมมานี่นะสิแถมมานี่ก็คือนี่เลยข่อยสิโห้ยอันนี้ก่อนเด้อ
เอาผักกับผักบะแถมมาสาวโบ
ผักกับอยู่พุ่นผักกับนะคะมาขายคลิปเลยอีห่ามึง <laughs> อันข่อยสิใส่อันนี้ก่อนนี่นะผักหอมนี่ก็สิมีอัน
<laughs> โอ้โรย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 เออโอ้ว้าวแซ่บแซ่บ
โรยหอมก่อนนี่นะเขากระแถมมันน่ะ โรยบ่ทั่วกะยามัน
อ๋อแต่แซ่บว่ะ
เอาเขาก็ขวดมาใส่ แล้วก็
สาวโบเนี่ยมีผักกับมากับน้ำเนาะ
ผักกับกะยาเดี๋ยวสิให้สุมเจ้าอันให้อัน
โอเค น้ำลายแตกเลยโอเค
เอฟซี เบิ่งให้มันน้ำลายแต่อันนี้มันอหย่างก่อหมักทั่วดินละกัน
มา เอ่อไอหอมเจีย
อ่ะ หอมเจียวหมักทั่วดินกับหอมเจียวเด้อนี่ห้อยหน้าเข้าไปอู้แต่แซ่บ
ว ค่ะ
ป้าแต่แซ่บ
อ๋อ แต่แซ่บเลยซาโบหน้ามันเป็นจะแซ่บเนาะเอาซาโบลองกินให้เบิ่งก่อนบัดนึงไงไหม
เอฟ อ่ะเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อพูดนะ
เออ อ๋ออ๋ออ๋อมือซาโบคือสั่น
อุ้ยอ้วกรั่ว มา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 เบิ่งใกล้ๆ
อ๋อ
อืม
อ๋อ อ้าวแซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บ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 อืม
อืมแซ่บอีเถอะ มากู
แซ่บอืม
สดให้มึง
อ๋อบ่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 ค่อยบ่กินซาโบค่อยย้าน
มึงบ่กินหวะ
บ่บ่
ใช่
บ่บ่ของแซ่บของซาโบ
อ่ะมึงมาอ่ะมาทาใกล้ๆให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
โอเคโอเคโอ้มึงมึงอ่า ว้าวเลิศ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 
อืม
โอ้น้ำลายค่อยแตกค่อยบ่กล้ากินซาโบค่อยย้านอ้าย
เลือดแป้งเป็ด
ซาโบบีบบักนาวเซ
เวียงจันทน์
โอ้ยเร็ว
เออมักนาวบ่ได้มีเนาะ
เออมีมีมีเนี่ยซาโบออกมาบีบใส่ซื่อๆโอเคออ
อืมตังทอที่จริงมีมักนาวด้วยท่านผู้ชมเด้อ
original มีบักนาวจริงๆแท้
มันนี่ปอกลม อืม
<laughs> ว้าวโอ้ซาโบอ๋อ โอ้ย
เลือดแป้งเป็ดแท้ๆเลยเนี่ย
โอ้ย โอ้ตาแซบตาแซบตาแซบตานัว ว้าว ว้าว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 อืมซาโบเป๊ะมากเลย
กูว่าอัน เสื้อเป็นจะแซ่บมันเสียงมึงหลายก่อนอีโพ <laughs> จบค่ะ
<laughs>